สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
ตื่นขึ้นมาแม่แล้วซื้ออันนี้มาไว้หาเนี่ยค่ะมึงดูค่ะ
อิหยังนะเถอะ
แม่ว่าแกงสู้กินเนี่ยสาวเฉิมสั่นมือนี่ค่ะสิแกงบักมี่ เป็นบักมี่ไฟเด้อพี่น้องนะบักมี่ไฟปอกเรียบร้อยค่ะบักมี่ดิบเนี่ยหรือว่าขนุนอ่อนเนาะค่ะขนุนอ่อนดิบ ยังไม่ได้ต้มสิคั่วใส่กระดูกหมูค่ะพี่น้องแล้วก็ตำเครื่องคือแกงขี้เหล็กแกงอหย่างเฮานี่แหละค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าแกงขนุนใส่กระดูกหมูเนาะค่ะมันจะแซ่บขั้นตอนแรกเขาก็บอกพริกลงไปก่อน นี่ พริกลงไป พริกลงไปจ้ะ โอ้ย แล้วก็ตำตะไคร้ใส่นะค่ะพริกตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดคือเก่าเนาะพี่น้อง
เขาเบื่อพร้อมปะ
ข้าวเบื่อคือเครื่องแกงหน่อไม้นั่นแหละค่ะคือเครื่องแกงทุกอย่างแต่ว่าแกงหน่อไม้เขาจะบ่ใส่อันแค่ใบมะกรูดเนาะ
แม่น
พี่น้องตะไคร้ลงไปตำเครื่องนั่นแหละค่ะ ตำตะไคร้พริกแห้งแหลกเข้ากันแล้วเขาก็ค่อยตำหัวหอม เอาพริกใส่อีกก็ไม่เสียดาย ตำจนแหลกแล้วค่ะพี่น้อง ใบมะกรูดกับหอมแดงลงไปค่ะ ตำอันนี้เขาบ่แหลกหลายก็ได้เด้อค่ะหอมแดงพวกนี้ ตะไคร้กับนั่นเขาก็จะตำเลยถ้าเสริมสิแยกหรอกล่ะค่ะสิอันตำข้าวเบื่อที่หลังเพราะว่าเอาทีอันนี้ขัวหมูก่อนมันก็จะบ่ติดหม้อหลาย เนาะขัวหมูด้วยเครื่องที่เขาตำไว้ก่อนเด้อค่ะ ข้าวเบื่อก็สิว่าอันนั้นทีหลังเพราะว่าอย่างตี มันสิติดหม้อ ติดหม้อใหม่ หมูคันมันมันอยู่แล้วมันก็คั่วจนร่อนก็ได้แล้วค่ะหมูร่อนแล้วเขาก็ค่อยหยอดน้ำหยอดเครื่องลงไป แต่ว่ามันสิมันบะบุเนี่ยกระดูก ว่าเป็นหยังเครื่องหอมแล้วก็หยอดน้ำรส หอมแล้วค่ะหยอดน้ำอย่าล้างจะหน่อยนึงก่อน มันสิติดหม้อโพดเนาะพี่น้อง คั่วก่อนแล้วบัดนั้นก็สิเทใส่พร้อมบักกัน หมูร่อนแน่แล้วเขาค่อยสิเทใส่เนาะ อันยังก็ล่ะพร้อมกันกับบักมี่ แกงกระดูกหมูใส่ขนุนอ่อนเด้อค่ะ แซ่บ ปรุงรสลงไปค่ะ ใส่ไปหมดเลย จะได้
อืมทำหอมนี่เนาะเครื่องอ่ะ
เป็นนัว หน่อยนึง น้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะผู้ใดมักหวานก็ใส่หวานได้ ปลาร้า เพราะว่าเขาจะเติมน้ำอยู่เด้อ อันนี้ขวดนัวๆก่อนค่ะ ขัวหมูนัวๆแซ่บ อืม
โอ้เสือหอมละ
กระดูกหมูเขาหล่อนหอมแล้วเนาะค่ะกับเครื่อง กาวน้ำยานางลงไป เหนียวเหนียว มาสีอ้อมบักหอยสั่นพี่น้อง แม่ลอยเอาของสาวเสื่อมไปปล่อยอีกละ ว่ามันจอยสั่นบัดเนี่ย โอ้ยเราก็ซื้อบักมี่กับกระดูกหมูมาแทน <laughs> คนหนึ่งแหละอยากรู้อยู่ว่ามันจอยแต่ว่ามันกะอ้อมใส่อันอย่างก็เขาบอกใครเบื่อใส่ผักใส่อย่างเข้าไปมันก็อ้อมกินน้ำเนาะ
พักเข้าไป
มันกัดนั่นอยู่ พอกินอยู่มันก็บ่ได้ นั่นไปปล่อยของสะเสริมไปสาแล้วว่าไปงุ้มเอารถแบบยุสาสั่นเอา มึงดูบัด
เมื่อหนาเขาไปงม
พี่น้องว่าจังใดความคิดเห็นของพี่น้องใส่ข้าวเบื่อลงไปแล้วค่ะ เครื่องปรุงกับบ่มีอย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเสริมซุมื้อนี้เสริมลดเกลือลงไปหน่อยนึงอยู่ ย้อนว่าหยัง อันหยังก็
อืม แต่เสียบแล้วครับพี่น้อง
ย้อนว่ามันจะปั่นลงใส่น้ำปลาแดกหลายคนมักน้ำปลาแดกเนาะ อ่ะแล้วก็ใส่บักมี่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยผักเพิ่นก็จะมีแต่ผักขานะค่ะพี่น้อง ใส่ชะอมแค่นั้น เรียบร้อยเหลือแต่หม้อฟดแล้วก็กระดูกหมูสุดสุก บักมี่สุกเนาะค่ะก็สิแซ่บเลยเด้อบัดนี้ เหนียวดีบ่พี่น้อง อ้อมบักมี่เนาะเหนียวๆใส่ผักขาลงไปเด้อค่ะแล้วก็ปิดแก๊สเลย ไว้ไปเกินบัดนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฮ้อนแฮะโอ้ยเปิดโดนนะเนาะ หัวก็จนฮ้อน พี่น้องมึงดู แกงบักมี่น้ำยานางเข้ากันกับบักมี่ดำคือลือไปน้ำกันเป็นแต่แซ่บคักเหนียวเหนียวเด้อค่ะต้องแกงเหนียวเหนียวสดไปน้ำกัน อ้าว เรียบร้อยแกงบักมี่
พี่ครับ
พี่น้องส้มปลาน้อยสาวเสริมขั้นเองค่ะแต่ว่าจะเสริมขัวนะค่ะขัวให้มันเย็นๆแล้วค่อยมาใส่เครื่อง รสชาติว่าเปลี่ยนเด้อค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งใส่เครื่องเราไปขัว ขัวแล้วเขาค่อยมาใส่เครื่องสดจังซี่สิคือแบบแซ่บคือเก่าเลย ปานส้มปลาตองเนาะแบบนี้เนาะ อ๋อส้มปลาจะเสริมเด้อนี่เด้อข้าวคั่วใส่เรียบร้อยแล้วตอนคั่วมันก็เลยเหนียวเข้ากัน มาบัดนี้เรียบร้อยค่ะสองเมนูแซ่บๆพอ
เบื้องผักมาดู
อืม
คน
ผักกับมีบักแลดีแตงอ่อนหน่อไม้แล้วค่ะแจ่วกะปิ เหนียวค่ะ แซ่บๆบักมี่สดเด้อค่ะคันบักมี่ต้มก็เฮ็ดได้อยุตบ้าเสริมส่วนหลายจะมาบักมี่สด มันสิแซ่บบุนะ อืม
มาครับมา
มาได้อค่ะบัดนี้พี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ จมหลายมือได้เวลา อันเฮ็ดไว้แตะโดนๆบุนะพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้
เดี๋ยวเขาได้ปลาหน่อยมั้ยเดี๋ยวเขาได้ปลาเขาเนาะ
จำได้ป่าวว่าเขาไปเฮ็ด ปลาน้อยอยุแต่นั่งลืมฮะ
ดีครับ อืมจานมันมีแล้วมันจานร้องมันนี่บ่ ใหญ่บ่ตี
โอ้ยอืมก็ไปเอาเนาะ อืมอืม หันยกหอมไผ่หอมไหลน้ำหอม หมักแล้วดีค่ะ เอาเมื่อ ความอยากบ่คือกัน อืม อืม แซ่บ เบิ่ง เดี๋ยว เอามาพึ่งไว้พี่พี่น้องคะ พึ่งไว้พี่ก่อน สดอยู่นี่บ่ได้มันฮ้อน แกงเหนียวเหนียวสิเด้อค่ะแซ่บแกงหน่อไม้ซะสมกับแกงเหนียวเหนียว เหนียวหยังบ่ตีเหนียวกับเหนียวข้าวเบื่อค่ะ
ครับ
อืม มันไม่หนังบ่ไม่ฝ่ายบ่ ย่ามันมีหนังอยู่
เบิ่งกันตั้งกันจังได๋เถอะ
มันกลับไปพลอย มันมีหนังกลับไปพลอย มันไม่ฝ่ายกับ เหนียวเนี่ย อืม อืม กระดูกหมูใส่นี่นะซื้อมาต้มกับเปียก แซ่บ
ตอนเดี๋ยวให้แมงสามแมงสี่มา
อืม อืมแซ่บ ใส่หางหมูเข้าไปน้ำ มื้อวานนี่เพิ่นบาป่าบ่ถึกเนาะ บัดมื้อนี้ค่ะ ช่วงเช้ามันโทรมาป่าเฮ้อเหือ เมื่อเช้านี้เสริมไปแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าบ่หลง ห้าเก้าโมงกว่า
เลิก
ป่าเริ่มห้าง ห้างกับบ่แม่นบ่ได้เลย ก็ยังได้อยู่ค่ะแต่ว่า หิวข้าวก่อน
ดูเขาแล้วเดี๋ยวมันเงียบๆนะ
อืม พี่น้องว่าเขาตัดน้ำใหม่จากมือบังดูค่ะเบื้องหลังซอยเนี่ย
ได้แล้ว
ตัดน้ำใหม่หนึ่งไว้เยอะมือน่ะ ตัดน้ำใหม่เรียบร้อย ใหญ่ก็อ่อนพอดี บ่คือสมบัติหน่อย <laughs> คือลาบปะตอง แสดงว่าเนื้อดีนี่น่ะ เพราะว่าจะเสริมเอาปลาแบบ ปลาเกือบสองเซนอยู่น่ะเนาะ บัดนี้มือมันมือจะเสริมขั้นเป็นน่ะนะแขนโจโก้
ซับยังไงอยู่เนาะ
อืม พี่น้องเบิ่งอันใดกระดูกม้วนได้บ่มี
จัดจมมันเลยไหม
เสียยังเรื่อง แต่ให้แกงเขาไปเบิ่ง
มา
ว่าเพิ่นเบ้าจุกกลางออกหลาย อืม อืมอืม แล้วก็แซ่บ กระดูกหมูมีหลายราคาเนาะค่ะพี่น้อง ราคามีเนื้อแน่สิกะโลละเจ็ดสิบ เจ็ดถึงแปดสิบ อีกราคาหนึ่งกะ อืม ฮ้อน เนื้อร่อนแน่กะสิอยู่ที่ ห้าสิบ อืม
แซ่บสม แซ่บสมกันหน่อย
อืม จักเที่ยว ว่าพื้นผสมไปหน่อยบ่คิดอยากเลยได้คันสุก มันนี่แม่เรากินดู แล้วซื้อมาจากตลาดนะพี่น้อง ส่วนไปหน่อยคือกันนี่แหละแต่ว่าเรามาขั่ว เอ้า
แซ่บเลย
รสชาติก็ไม่ได้เปลี่ยน เขาเรียกว่ากินสุกดีกว่าหรอก ยิ่งเขาเฮ็ดเองเขาเฮ็ดหมด
อืม
สะอาดบ่สะอาด อืมเห็นบ่
เอว
สิ้นแบบว่าไม่ยุ่งมาพอดี มันบ่หยาบ บ่เหนียวหลาย
อืม มันมีอย่างใจกลางมันบ่แข็ง
อืมใจกลางเพิ่นปาดใส่รถเพิ่นบ่ได้เอาออกเขาก็บ่ได้เบิ่งบัดพี่น้อง แกนเพิ่นน่ะนะแม่นหยังก็เอิ้นว่าแกนน่ะนะ
อืม
อันละ คันแกนอ่อนก็บ่เป็นหยังล่ะมันก็บ่อ่อนอันนี้มันเริ่มมีในแน่ล่ะบักมีอ่อนหลายมันก็บ่กินอีกเด้ล่ะคือว่าเด้ มันจะกินอันยุ่งๆพอดี พี่น้องลองแกงเบิ่งเด้อค่ะ มื้อนี้เอิ้นว่าอ่อม บ่แม่นแกง อ่อมกระดูกหมูใส่ขนุน อืม แซ่บหลาย
แซ่บเยอะ
อืม อืม อืมอืมอืม
อืมครับ โอ้เครื่องมันเธอ น้ำอ่ะ
พี่น้องสนใจต้มน้ำปลาแดกเพราะปลาแดกอะแม่ต้มเลยนะคะมือ พอเสริมไม่ได้ให้รีวิวจักเดียว
อืมแซ่บไหมครับ
เนี่ยมาหลังๆมาแบบนี้
โอ้ท่านละเอียดนะ
ของวัตถุดิบที่เขาไปซื้อ มันเกิดราคาหลาย ก็อย่างกันเลย ไม่ค่อยได้ไล่ขาย แต่ว่าก็ยังต้มอยู่ ต้มให้ลูกค้าเพื่อมันกินมาตลอดเนาะเพิ่นก็จะบ่มีหม่องกิน บ่แม่นบ่มีหม่องกินเพิ่นก็สิแบบขาดจังซี่นะ
เพิ่นลึง เพิ่นลึงนะครับมันติด
ก็ยังต้มเยอะ
อืมแซ่บไหมครับ
เขาสิขึ้นราคาเขาส่งกับบ่ขึ้นเพราะ มันค่อนข้างจะแบบ เขาก็คิดว่าเขาสมดุลแล้ว อืม
เอาปิด
แซ่บบ่อยากอิ่ม
ปิดบ่ นี่เดี๋ยวแซ่บๆเข้ากันครับ
อืม อืม เขาเอ็นแบบตัดน้ำใหม่น้ำกันเนาะค่ะ อืม เอาละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิมกับนายหัวดำน้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ